อย่าสิไล่เลื่อมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าสิละสัตว์เสือนี้ไปย่องผู้อื่นดี
ถูกต้อง
ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่องเอ็มเช ชาแนลครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัว
ผู้ที่เลี้ยงควาย
เลี้ยงควายทุกท่านครับ
ครับ
กับวันที่หกมีนาคมหกห้าครับ เมื่อนี้ได้พังพายพังพายมาเล่นคอกพ่อไก่ซ้ำสูงครับหวัดดีครับพ่อไก่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หวัดดีครับป้าดคือว่า นี่ควายงามแท้เล่นลงมาชมควายเพิ่นนะครับผุ่นแม่บักใหญ่นะครับเง่าข้าวเน่าครับ
นี่ เออ
ว่าเป็นรถไฟครับผุ่น
เงาปั่นรถไฟไงปั่นรถ
เง่าป่านรถไฟใหญ่ป่านรถถังเพิ่นว่า สูงเท่าไหร่ล่ะครับ คุณพ่อ
สูงร้อยสามสิบเจ็ดบอกโลก
สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบนะครับป้าดหน้าตาก็ดีนะครับปากเปิกดีใหญ่นะครับผม
ตาตา
ตาแต้มอีก
ตากระแต้ม
ตากระแต้ม
แก้มกระจำอยู่
แก้มกระจำข้อก็มีอ่องอีกสองอ่อง
สององค์บักเผา
บักเผากับหน่วยไง
บักเผามันยนแสดงว่าสิมีการขยับขยายไปอีก
เออ เออแมนครับแมนแมนคุ้ยน่ะเอิกไงนะครับ พี่น้องเด้อเอาเบิ้งไทยนะครับเบิ้งไทยเบิ้งหางบันพี่น้อง
เนี่ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอาจังฟังราคาน้ำเบิ้งครับเบิ้งสัดส่วนคุ้ยก่อน มักจัง เพิ่นเจียวเบอร์โทรให้นะครับเงาหางกันใหญ่นะครับไทยกับเปิดดีครับ
เออ
นี่ครับหางกันเลือกกระลามดีนะครับนี่
คุ้ยมันจอยเบิ่งจังไหนมันกับบ่งามตา
แมนคุ้ยขาดขาดน้ำเลี้ยงนะครับ
เออ ตกน้ำเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
คุ้ยขาดน้ำเลี้ยงนะครับบานนี้ราคาเปิดเท่าไหร่พ่อ
ฮะ
ราคา
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้านะครับ เด้อ
ราคาหักแพงแบ่งปัน
หักค่าหักแพงแบ่งปันผู้ใดอยากได้ โทรมา
โทรกิ้งกลางมาโลด
ที่กลางเขามาฝ้าวโทรด้วยครับถ้าลงแล้วนี่ ผู้ใดโทรมาก่อนมัดจำก่อนนี่ เป็นเจ้าของก่อนนะครับ เด้อ
อันนี้การแสดงไอ้ว่ายินดีน้ำ
แมนครับผม
ดีใจน้องลุงมาหาช่องเอ็มเคชาแนล
ช่องเอ็มเชชาแนลนะครับนี่
เออ เพิ่นมาหาสักกี่กับว่ากินมัด กินเขาเป่าป่าน้ำกันนั่นละ
ครับผมเอา
อืม เพิ่นเลยที่ให้ไป
เปิดราคาเจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ดหมื่นเก้าสูงร้อยสามสิบเจ็ดคะแนนเด้อโอ้สูงสูงร้อยสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ
เออ สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบด้วยครับเนี่ย
อยากให้แจบใจพระเจ้ามาเบิ่งหน้าคอก
แมนครับมาเบื้องหน้าคอกเด้อพี่น้องเด้อ
เออกล้องช่องทางไก่กับเบิ้งทั้งเนี่ยเนาะเออพูด
เออครับผม
กล้องช่องทางไก่
แมนครับผม
ว่าอยู่ตรงน้ำเลี้ยงได้พี่น้องเปียวเนี่ยเอาหนังกับพระเจ้า
แมนครับแมนเอาควายงามเด้อครับนี่เกียรติงามเลยพี่น้อง
เออ สวยงามพูดเบิ้งการหาวรถ
<laughs> มีหอดการหาวนะครับนี่
เออ แมน
เอาพี่น้องครับผู้ใดอยากได้ติดต่อมาเบอร์ใดครับ
กล้วยตรงน้ำเลี้ยง มา ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เก้าสี่หก
เก้าสี่หก
หนึ่งสี่สามสอง
หนึ่งสี่สามสองนะครับศูนย์หกสอง
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ขันบ่ขาดบอกกับพญายไก่แมดแมด
ตลอดยี่สิบสี่
อย่าประมาทกาดอย่าตกเด้อพี่น้องกำลังพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น
ติดเบิดละครับแถวนี้ผู้ใดประมาทนี่
แมนอย่าประมาท
แม่นครับ
อย่าประมาทกาดอย่าตกรักษาชีวิตไว้มาซื้อกล้วยพญายไก่ไปเลี้ยง
แม่
อยู่น้ำกันโดนโดนรักษาชีวิตไว้เฮ้า
ครับผม
อย่าประมาทล้างมือดูๆนะพี่น้องเด้อ
เอาครับผมเอาเบิ้งเล็บเบิ้งครับบัดนี้
เบิ่งเล็บ
เบิ้งเล็บ
อืม
เบิ้งโตดีดีครับพุ่นเบ้
ม้วนปั่นเล็บมากเออ
ยบนป่านเล็บมาเลยครับจูงย่างให้เพิ่นเบิ้งนะครับ ขาบ่ทกบ่ถอน
บ่
รับประกันตำหนิติคน
รับประกันหางเล่าหางดอกสามนมสองนมบ่มี
ครับผมเอาซีนมนะครับ ผมเบิ้งแหละครับนี่ควายซีนมนะ
แม่นสี่ปีนมเลยพี่น้องตกน้ำเลี้ยง
นมครบแล้วครับหาหกนมกับผู้จูงนะครับกันนี่
หมูเจ้าไปเอาเนี่ยเอาหนังใส่พี่น้องเอ้ย
ไปผสมโตพอใหญ่ๆเนาะ
ทรงนม ทรงลูกดีครับหลายพวกตัวนี้
นี่ครับ
เออเห็นน้ำคอกน้ำหลักเอาเห็นอีหลีมันต่อไป
ครับผม
เออ
ลูกเพิ่นบ่ให้มา
เพิ่นสิเป็นแม่บอกแม่หยังไปนั่นละเออเพิ่นว่าแต่ว่าไปว่นเอาหลายเที่ยแล้ว
โอ้ครับผม แม่มันตี
เออพวกตัวนี้
ได้ได้ตะแม่
เจ้าก็เบิ้งเหารถอ่ะ
<laughs>
เบิ้งลูกเหารถอ่ะ
กล้วยผู้เฒ่าเลี้ยง
แม่น
เบิ่งเหาเด้อครับพี่น้องเด้อ
อันนี้เว่ากันร้อนๆก็ได้บักกอกรถพญาไก่นั่นน่ะ
ครับผมเอาฝากพี่น้องเด้อครับผู้อยากได้ควายครับ
เออ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์
อืมคอคอไก่ซ้ำสูงใบบุญชาแนล
กด subscribe กอกพอไก่ซ้ำสูงนะครับ ติดตามน้ำด้วยครับพี่น้องกับใบบุญ Channel ครับ
เอ็มเคชาแนล
กับเอ็มเช Channel ครับสำหรับมื้อนี้ครับ อยู่ดีมีแห้งสุขขู่สุขคนครับ
ถือเรียกถือเบอร์ได้พี่น้อง
ถือเลขถือเบอร์งวดสีมาเลยครับ เด้อสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวเข้ามา สวัสดีครับ
สวัสดี